Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมกับเกม Roblox Map Anime Adventure X กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะมา พูดสปอยอัปเดตของ Anime Adventure X ที่กำลังจะอัปเดตในสัปดาห์นี้หรือ ไม่ผมไม่ชัวร์นะว่าอัปเดตในสัปดาห์นี้หรือเปล่า เพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาก็ได้เขียนมานะครับผมอัปเดตอาทิตย์นี้นะครับผมซึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไปดูสปอยกันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูสปอยกันเลย อย่างแรกครับผมสปอยที่เขาได้สปอยมาก็จะเป็นโจโจ้หรือว่าตัวละครโจโจ้เพราะว่าอัปเดตมันเป็นตัวละครมันเป็นอัปเดตโจโจ้ใช่ไหมนะซึ่งเขาจะอัปเดตโจโจ้ขึ้นมา ซึ่งก็จะมีตัวละครมาใหม่นะครับ ก็อยู่ในตามรูปที่ผมขึ้นไว้ประมาณนี้มีทั้งหมดประมาณ3-4ตัวนะฮะแล้วก็ถ้ารวมหน้าปกก็น่าจะประมาณ อีก 4-5 ตัวนะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตที่ ผมไม่รู้ว่ามันจะดึงคนเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่า ตอนนี้คนเล่นมันก็เหลือ 5,000 คนแล้วอ่ะเนาะโอเคก็อันนี้เป็นสิ่งแรกโอเคเดี๋ยวเราไปอย่างต่อไปเลย โอเคครับอย่างต่อไปก็คือมันจะมีระบบตรงนี้ครับผมเป็นระบบเหมือนเราสามารถล็อกตรงนี้ได้แบบล็อกความสามารถอ่ะสมมุติว่าเราอยากได้ SS3 ใช่ไหมเราก็สามารถล็อกได้เลยทุกคนคือเราไม่ต้องมานั่งกดแล้วเว้ยซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรดีครับเดี๋ยวผมจะตอนนี้ก็ขึ้นไว้อยู่เนาะเนี่ยนะครับ ซึ่ง ดีมากครับ โอเคครับก็อันนี้เป็นระบบที่เขาจะเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับผม part เนี่ยผมคิดว่าน่าจะรีนะเพราะว่ามันอัปเดต2เนาะก็คิดว่าน่าจะรีเหมือนกันก็น่าจะเพิ่มมาใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอย่างต่อไปกันเลยครับผม ต่อไปครับก็น่าจะเป็นด่านใหม่ครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนจอนะครับซึ่งด่านใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาแบบ story หรือมาแบบรูปแบบไหนหรือเปล่านะครับซึ่งน่าจะเป็น ด่านนั้นน่าจะเป็น Steel Wall Run ในโจโจ้ไหมถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูโจโจ้เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างสวยนะผมว่าตัวด่านก็ไม่ได้แย่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอย่างต่อไปกันเลยครับ โอเคครับผมก็อย่างต่อไปนะที่เขาได้ทำการสปอยขึ้นมาก็จะเป็นล็อบบี้ใหม่ครับซึ่งล็อบบี้ตรงเนี้ย ล็อบบี้ตรงนี้ครับผมมันก็จะถูกเปลี่ยนใหม่นะครับผมถูกเปลี่ยนหน่อยนะซึ่งก็ผมจะขึ้นไว้รูปประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
และนี่ก็เป็นการพาทัวร์นะผู้ชมล็อบบี้ใหม่นะครับนี่พาทัวร์ล็อบบี้ใหม่ของแอดมินแมนซี่นะครับ ล็อบบี้ใหม่ก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะคนดูนี่ คนดูคิดยังไงบ้างครับก็มีเสาตรงกลางก็คือจุดเกิดของเราใช่ไหมเราก็ต้องไปทางซ้ายทางขวา คือล็อบบี้ใหม่นี่อาจจะต้องงงหลงทางนิดนึงว่าแบบทางไหนมันเป็นที่ไหนบ้างเลยปะตรงไหนเป็นล็อบบี้ตรงไหนเป็น inn ตรงไหนเป็น story เนี่ยต้องกด warp ดูละเพราะว่าแบบมันดูใหญ่มากแล้วนะอันนี้เนี่ยเป็นที่สุ่มปะอยู่ทางขวาเลยนี่ฮะ
ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปก็รู้สึกว่า ไอคลิปที่ผมเอามาน่ะมันเป็นช่องจาก ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ขออนุญาตพี่แกด้วยนะครับผมขออนุญาตด้วยนะครับผมก็ แอดมินก็ได้ทำการ spoil มานะครับผมซึ่งผมหาไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมอ่านในแท็บเล็ตมันไม่มี Discord นะครับผมถ้าจะให้อ่านโทรศัพท์มันก็ภาพไม่ชัดอีกนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะปรับใหม่นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าตัวด่านเนี่ย มันเหมือนญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นยุคโบราณอะไรเงี้ยทุกคนใช่ที่ผมเห็นในโลกนะครับ มันก็จะเป็นญี่ปุ่นแนวโบราณนะครับผมก็จะเป็นเรื่องนี้นะฮะก็จะปรับล็อบบี้ใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเลือกต่อไปกันเลยครับผมไปเลือกต่อไปเลย ต่อไปครับก็น่าจะเป็นในส่วนของภาพหลุดหรือไม่แน่ใจว่าภาพหลุดไหมนะครับ แต่ว่าเป็นภาพ ด่านหอคอยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มมาหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนหอคอยเนี่ยมันจะมีให้เรากันหลายหลายแบบนะครับ ก็จะมีแบบ1 2 3อะไรมาเนี่ยทุกคนก็เนี่ยตามรูปนะก็สามารถดูกันได้นะผมก็โอเคครับก็เนี่ยมันจะมี1นะครับผมมี1นะฮะ อันนี้คือ1นะครับผมจะอันนี้ผมเปิดอีกเครื่องนะก็จะพูดไปแล้วก็อธิบายไปมันก็จะมี1 2นะครับผมตอนนี้มี2ตอนนี้ที่ผมดูอยู่ มีมอนนะครับผมซึ่งมอนเนี่ยเลือดก็ 2,000นะครับผมว่าน่าจะไม่ยากอะสำหรับตัวนี้ นี่ครับโอ้ยเดี๋ยวนะมันเป็น infinity ด้วยทุกคนเป็น infinity ด้วยนะฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า infinity เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่ก็จะเป็นอัปเดตเอ้ยนี่ก็ไม่ใช่นี่ก็จะเป็น spoil หอคอยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปอย่างต่อไปกันเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการสปอยอัปเดตของ Anime X Rangere X กันนะครับผมก็ ถ้าคาดเดานะครับเขาน่าจะไม่อัปเดตวันเสาร์หรอกเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยมันแข่งกับปลูกผักนะครับซึ่งก็น่าจะแข่งซึ่งก็น่าจะอัปเดตวันศุกร์หรือไม่ก็วันอาทิตย์หรือวันจันทร์วันอังคารอะไรประมาณนี้ของสัปดาห์หน้าเลยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปครับ